ผมไปไม่เจอครับ ไม่เจอยา ไม่เจอหมอครับ
เล่นมุกนะคะ ไปฉีดวัคซีนมาแต่ไม่เจอหมอค่ะ ก็ทำให้บรรยากาศสบายๆนะคะนี่แหละค่ะ เอาข้าวกล่องขนมผลไม้นะคะ ที่แถมลงถุงไปด้วยก็คือกำลังใจค่ะ กว่าเดือนเต็มเลยที่ลานวัดคุณหญิงส้มจีนย่านรังสิตปทุมธานี ก็เนรมิตให้เป็นพื้นที่โรงทานแบบนี้นะคะ มีการแจกจ่ายอาหารช่วยเหลือคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ทุกๆ 4 โมงเย็นเลยค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นให้นักแสดงตลกคุณโจอี้ กาน่านะคะ ขอมาเป็นจิตอาสา ชวนเพื่อนๆในทีมฟุตบอลดาราค่ะ ที่ช่วงนี้ฟาดแข้งแมตช์การกุศลไม่ได้ ก็มาร่วมกิจกรรมร้อยพบพันเจอดาราพาสุขนะคะ มีทั้งพี่หนูมิเตอร์ คุณบีสวิทพี่ต้อมารุตคุณโบกี้จิตคุปหรือว่าคุณโบกี้ดอชนะคะ แต่ว่าเสียดายที่ขาดกำลังหลักไปอีกคนหนึ่งก็คืออดีตนายกสมาคมศิลปินตลก คุณอาถั่วระเชิญยิ้มนั่นเองถามว่าหายไปไหนก็คือพักอยู่นะคะ เพราะว่าเพิ่งรับวัคซีนเข็ม 2 ไปค่ะ ชุมชนไหนยังขาดแคลนของจำเป็นเข้าไม่ถึงโอกาส พี่โจอี้พร้อมเข้าไปช่วยนะคะ เพราะว่าลงพื้นที่ต่างๆด้วยตัวเองตั้งแต่เกิดวิกฤตรอบแรกค่ะ แต่ว่ารอบนี้บอกว่าหนักสุดเลยนะคะ หลายครอบครัวบ่นเหมือนกันหมดเลยว่าเงินเก็บน่ะมันหมดไปตั้งแต่โควิดรอบแรกแล้วค่ะ โดยครั้งต่อไปเนี่ยวางแผนไว้ว่าอยากไปแจกอาหารข้าวของจำเป็นให้ชุมชนมุสลิมมหานาคค่ะ
ส่วนใหญ่ผมเข้าวัดบ่อยเพราะว่าไปทำบุญไปขึ้นเวทีอะไรอ่ะแต่สุเหร่าเนี่ยมันไม่ค่อยได้มีงานบ่อยเท่าไหร่ ผมไปขึ้นเวทีเรื่องเกี่ยวกับบรรยายหรือว่าความคิดเห็นความเป็นอิสลามต่างชาติกับความเป็นไทยแต่ว่าเรื่องไปบริจาคของนี่แหละเขาเพิ่งเริ่มมานะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยผมต้องเป็นส่วนร่วมที่จะไปช่วยทางนั้นด้วยครับความเป็นพี่น้องมุสลิมด้วยเวลาไปแจกของ รอยยิ้มของทุกสิ่งทุกอย่างมันทำให้เรามีความสุขมีแรงใจที่จะช่วยกับคนที่ไม่มีจริงและคนที่ไม่มีเยอะทุกประเทศ แต่ว่าจะอยู่ที่ไหนหรือว่ายังไงก็อันนั้นเราค่อยว่ากัน
คนที่ลำบากกว่าเราเยอะมีเยอะมากมีเยอะกว่าเรา และอย่างหนึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยอย่างพี่เนี่ยเป็นศิลปินจิตอาสาอยู่แล้ว เรียกว่าเวลามีกิจกรรมกีฬา กิจกรรมดนตรี อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นที่ทักษะที่เราพอที่จะไปช่วยเขาได้นะครับ ไปช่วยเหลือเขาได้เรายินดีครับ
สำคัญก็ กลับมามีกำลังใจพอเรามีกำลังใจที่เข้มแข็งเราแบ่งปันกำลังใจส่งให้กับหลายๆท่านนะครับให้กำลังใจเหมือนวันนี้ครับที่พวกเราศิลปินดารามามอบกำลังใจแบ่งปันอย่างน้อยไม่มากก็น้อยบรรเทาทุกข์ได้บ้าง นะครับ ลดความเจ็บปวดบ้างลดอาการหิวได้บ้างนะครับ พอมีกำลังส่วนไหนเราก็ช่วยกันคนไทยเราต้องมีเมตตากันเราต้องช่วยกันแต่ผมเชื่อว่าคนไทยเป็นคนจิตใจดีกันอยู่แล้วช่วยเหลือกันมาตลอดนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเราจะมีกำลังช่วยเหลือได้ต่อไปอีกนานได้แค่ไหนนะครับถ้าวิกฤตการณ์เหล่านี้มันยังไม่กลับมาสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุดนะ
ตัวพี่โจอี้เองมีธุรกิจร้านอาหารย่านลำลูกกาปทุมธานีพอดีนะคะ แต่ละครั้งที่ชวนเพื่อนร่วมวงการมาทำบุญ ตัวเองก็จะเอาข้าวหมกไก่มัตตบะมาเป็นทัพเสริมด้วย และที่ดีใจคือการลงพื้นที่หลาย ๆ ครั้งค่ะ มีแฟนคลับสปอนเซอร์หรือคนในพื้นที่ทราบข่าว ก็ขนข้าวกล่องอาหารตามสั่งมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ จากที่แจก 100 ชุดก็กลายเป็น 600 ชุด ให้คนได้อิ่มท้องกันทั่วหน้าเลย เป็นภาพกิจกรรมช่วยเหลือที่ไม่มีคำว่าแบ่งแยกจริง ๆ ค่ะ